รวมตัว เจ๋งแจ๋ว
You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have appeared. กลับไปกันบ้านก่อน แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป เทวดา
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been
เอาฟิกจับเอาดิเอา โอ้ยสวย จับให้ด้วยนี่เอา มันมาสดนี่เอา สูเอาล่างเนี่ยสู เทลตีป้อมก่อน เดี๋ยวพี่กันให้ไม่ต้องกลัวตาย แค่นั้นละจบตรงของน้ำเซ็ตลงมาปุ๊บโอ้ยหาสู เดี๋ยวพี่จำให้เดี๋ยวพี่จำให้พี่จำให้เอายิงยิงยิง หาสู เอาจำให้เอา จริงๆถ้าเรามาอีกดอกเนี่ย เรามาจับอีกดอกนี้คือได้สบายเลยอ่ะพี่ขอบอกนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ถ้าพี่จับแล้วมาเติมเลยนะมาเติมเลยนะ อ้าวเติมดิเติมดิจับแล้วนะเติมดิ เอาเติมดิเติมดิ เอาให้ตายเอาให้ตาย แค่นั้นละจบ พี่จับให้เนี่ย นั่นพี่จับให้ไหมมันเหมาะมันแมทมากอ่ะ นั่น มันแมทมากอ่ะน้อง มันไม่มีคำไหนแล้วที่มันไม่แมท ยิงฟรีไปหรอพี่มีจับกลัวทำไมอ่ะอารัมก็มีจับแล้วมั้งเนี่ย กลัวทำไมอ่ะ เอาจับแล้วเนี่ยยิงฟรีไปดิยิงฟรีไปดิ แค่นั้นแหละ นั่นแค่นั้นก็จบ บนต่อครับคลิปมีอ่ะคลิปมีก็จบครับ จบเลยครับไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องไปเคลียร์อะไรมากลางเลยน้องน้องมากลางเลย Come on พี่มีจับน้องไม่ต้องกลัว Come on เห็นไหมน้องๆเอ้ย Come on baby มันก็ MVP จริงๆนะเนี่ย รู้สึกวันนี้พี่เล่นแบบ ติวเตอร์เลยอะ เข้มจัด